สวัสดีครับ นี่ครับ วิธีการส่งกบครับพี่น้อง มื้อนี้รถน้อยไปครับเอารถเก๋งไปนะฮะมีแฟนคลับถามมาว่าส่งแนวใดแบบใดนะฮะ แบบนี้ครับ เอนเบาะลงครับปรับเบาะลงให้แอร์มันผ่านครับ นี่ครับ ไปแบบนี้ครับปีที่แล้ว ไปถึงชลบุรีครับ แบบนี้แหละนะฮะไปอยู่สองมื้อนะครับ อาศัยไปเที่ยวนำ ตอนแรกว่าจะไปเหนือครับพี่น้อง พอดีกบบ่พอครับกบบ่พอขายก็เลยได้แค่ไปแค่จุดเดียวครับ เพิ่นสั่งกบน้อยตัวละบาทไปครับ กับกบใหญ่เป็นกิโลโลละห้าสิบบาทครับ ไปสองอย่าง นะครับ ก็เลยถือโอกาสได้ไปเที่ยวในตัวครับพี่น้อง ไปหูหูเปิดตาไป หานะครับ เบิ่งหลายๆหม่องหลายๆบ่อนว่าเขาเจ้าเลี้ยงกบแบบใดเฮ็ดคอกแนวใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนการเที่ยวไปในตัวนะฮะ อ่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปนี่ครับวังสะพุงครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับประเทศคอกแนวใดเลี้ยงแบบใดนะครับ ไปเบิ่งครับไอเดียสำหรับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงกบ ไปเบิ่งครับ ขอถ่ายขอถ่ายหน่อยนะฮะ
เอาเลยครับ สต็อกบ่อสต็อก
อ๋อนี่กระเบื้องไอเดียแบบผมเลยนะเนี่ย เนี่ยก็คือเอาใช้ ลวดสายไฟมัด เพียงด้านเดียว แล้วก็ฝังไม่ต้องเยอะมาก
ฝังลงประมาณไม่ถึงคืบ
อ่าใช่
ตรงนี้ก็หว่านผักบุ้งแล้วผักบุ้งจีน
ครับ ผักบุ้งกินเราก็กินผักบุ้งได้ด้วย
ใช่
ทำผลเทียมด้วย
อ่า
นี่ทางน้ำเข้า เวลาออกก็ไม่ยาก ก็ปล่อยออกเลย
ปล่อยปล่อยนู่นเลย ก็จะเอาต้นไม้มาปลูก
อืม
ข้างหน้าเวลาปล่อยน้ำลง
ครับ
ปล่อยปล่อยเลยนะครับ
ครับ ตรงขอบนี่ใช้อิฐบล็อกเหรอฮะ
อิฐอิฐบล็อกทำทำขอบ
ใช่ไหม
ผมใช้อิฐบล็อกทำขอบ
ตรงนี้ตรงนี้อิฐบล็อกกี่ก้อนครับ
ก้อนเดียวครับ
เราแล้วเรายังไงมันไม่ล้มอ่ะ
ไม่ล้มผมฝังลงหน่อยนึง
แล้วเรามีตัวพิงพิงข้างไหม
ไม่เลยตั้งเลย
ตั้งเลย
ตั้งเลย
ฝังลงไปหน่อยนึง
ฝังฝังลงไปประมาณนี้
ครับ
ฝังดิน
ไม่ผมสงสัยตรงนี้ทำไมมันไม่ไม่เอียงเข้าไปตรงนี้ไง
ใช้ดินทับไอ้นี่ไว้
อ๋อเข้าใจแล้ว
ดินทับพลาสติก
ก็คือมาเนี้ยมานี่ลงนู่น แล้วก็เพื่อติดทับไปตัวนี้อีกทีนึงเพื่อดึง
ขอบ เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันล้มไป
ใช่ใช่อ๋อ
เพราะเพราะว่ามันตั้งในดินเนื้อดินมันก็ บีบไว้อยู่แล้วไง
ครับ
บีบไว้ส่วนหนึ่งแล้ว
เท่าตอนนี้กดกดไอ้ไปในตัว
มันกด ครับกดทับไว้
อ่าฮะ
มันมันก็ไม่ล้มเหมือนเนี้ย
โอ้ อ๋อตัวนี้เราก็ปลูกผักบุ้งได้สบายสิ
ปลูกได้ แต่ว่าจะให้ กบมันอาศัยอยู่ ในกระเบื้อง อ้าวเลือกเลือกที่อยู่เองเลยนะ
ได้บ้านใหม่แล้ว
ได้บ้านใหม่อุดมสมบูรณ์แล้วพวกเอง ไปเลย อืมอืมโอ้อืม
นี่แหละ
โอ้ อ่า
ไอ้เคยเลี้ยงกบมาก่อนเปล่าครับ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย
เอาแล้วนึกยังไงอยากมาเลี้ยงกบ
มัน มันเหมาะกับแรงเราวัยวัยสูงสูงวัยแล้วนะ มันดูมันก็ไม่ใช้แรงงานอะไรมากมาย มีมี ตอนแรกก็จะใช้บ้างก็ช่วงทำบ่อทำอะไรนี่
ครับ คือปัจจุบันนี้กบไป ตามทุ่งนาก็หายากแล้วนะ
เนื้อหายากแล้ว
ไม่ค่อยมีด้วย
นั่นแหละครับ เนี่ยคิดคิดถึงคิดถึงไอ้
สมัยก่อน
เหตุผลข้อนี้แหละ
ผม
ว่า
ผมสังเกตดูคนที่เลี้ยงกบเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะถูกฝังจากอดีต
อ่า
มันจะมีความทรงจำสมัยเป็นเด็กๆใช่ไหม
ครับ
สมัยที่ เดินตามคันนา
อ่า
อยากเห็นกระโดด เห็นกบกระโดดลงตามคันนา แล้วมันมันมีความสุขนะ
ครับ
ที่เห็น เราเดินไปปุ๊บเนี่ยกระโดด ซ้ายขวา
อ่าภาพภาพนั้นหาดูยากแล้ว
ใช่ มันยังฝังใจอยู่ยังฝังในตาใน
เออ เออ
ในหัวอยู่ว่า
อืม
อยากเห็นแบบนั้นใช่ไหม
เนี่ยนี่แหละผมจะมาสร้างตรงเนี้ย เพราะเพราะอยู่เชียงคานมันไม่มีสถานที่ให้สร้างนี่เลยมันมองนี้
อ๋อ
แล้ว ตรงนู้นมัน ทำงานคนเดียวด้วย
ครับ
มานี่ยังมีน้องมีอะไรช่วย
นี่แหละชีวิตหลังเกษียณ ความสุขทางใจ
ครับ
มันก็เพลินดีนะ ได้เห็นกบได้ยินเสียงมัน เดี๋ยว
นี่ผม ผมตั้งเป้าว่าจะขายตั้งแต่ลูกออส ขายลูกตั้งแต่ลูกฮวกปีหน้า
ปีหน้า อ่าฮะ
ขายตั้งแต่ลูกฮวก
ครับ
อ่า
โอเค ต่อมาก็เป็นกบตัวเล็ก
อ่า
บ่อนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
เฉพาะพลาสติกเนี่ยหกเมตรเนี่ยเมตรเมตรละสี่สิบบาท
เมตรละสี่สิบบาทหกเมตร
อ่าสี่สิบห้าสิบบาท
ผืนนี้ผืนนี้เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็หกเมตรเนี่ย หกหกสี่ยี่สิบสี่ ประมาณสองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยสิบบาท
อ่า ว่าน้องซื้อมา ยี่สิบเอ็ดเมตรเก้าร้อย
หกร้อยกว่าบาท แล้วก็ ผ้าเขียวก็ม้วนหนึ่ง แสดงว่าอยู่นี้งบประมาณไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันสามารถเลี้ยงกบ แล้วก็สามารถ อ๋อ ตรงนี้ก็คือ ปลูกข้าว
นี่ก็หยอดข้าวแล้วปลูกข้าวแล้ว
หยอดข้าวแล้ว
ใช่ ไอ้นั่นขึ้นแล้ว ตรงแปลงนั้นขึ้นแล้ว
อ๋ออ๋อ ตัวนี้ขึ้นแล้ว
ครับ ตรงนี้กำลังกำลังงอก
เพื่อที่ เพื่อสร้างระบบนิเวศให้กับกบ
ใช่ฮะ
ต่อไปก็มีผักอะไรนะ ผักกระแยงเหรอ ผักพายใช่ไหมที่ที่บอก
ไอ้ ผักพายต้องเอาลงอีกบ่อนึง
ตรงโน้น อันนี้ปลูกข้าวอย่างเดียว
นี่ผักบุ้ง นี่ปลูกข้าวอย่างเงี้ย
ผักบุ้ง
แปลงนั้นผักบุ้ง
อืม
ไปไปไปลง ลงน้ำลงน้ำ
ที่อยากทำเศรษฐกิจพอเพียงเพราะอะไรครับ
เพราะว่า มัน เป็น
มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยนะ
อ่า
เหนื่อยไหม
เหนื่อยทำทำทำแล้วเหนื่อยทำผักทำอะไรแล้วเหนื่อย
แล้วแล้วมันความรู้สึกเป็นยังไงมัน
มันก็สบายใจนะ
สบายใจเหนื่อยแต่สบายใจ
อ่า ใช่ ได้กินด้วย
ก็เลยต้องลาออกก่อนเกษียณ
ต้องลาออกก่อน
ลาออกแล้วเราคิดถูกคิดผิดครับ
ก็
ปีแรก
ก็คิดว่าคิดถูกอยู่นะ
<laughs> คิดถูกอยู่นะ
อ่า เพราะว่ามัน
ที่ออกมาก่อน
ที่ออกมาก่อน
ก่อนที่จะหมดแรง
เออ <laughs> สีแตก
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องหลังเขาบนเขา นี่เป้าหมายต่อไปก็ อาณาจักรกบนะฮะธรรมชาติ
ปรับ
เนื้อเนื้อที่หนึ่งไร่
ปรับธรรม
ปีหน้าก็จะได้เห็นนะฮะ
ปรุงแต่งปรับ ภูมิทัศน์ให้
ครับ
เข้ากับธรรมชาติ ถ้าเอาลงนี่จะเป็นกบธรรมชาติทันที
ครับ ใช่กบอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ปล่อยธรรมชาติก็คือธรรมชาติ
เป็นกบธรรมชาติทันที
อือฮึ
ผู้บริโภคก็สนิทใจ
ครับ กินแล้วบอกต่อ
อ่า คนทำก็สบายใจเพราะว่าลด
ใช่
ลดทุนลงเยอะ
ลดค่าใช้จ่ายลง
อ่าลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารลงเยอะ
มันหนักแต่แรกๆเนี่ยแหละภายในสองสามเดือนก็แล้วแต่เลยธรรมชาติ แต่ก่อนกบไม่เคยกินหัวอาหารมันอยู่ได้
ตรงกลางนี่ผมจะทำเป็นคันแล้ววางแล้ววางไอ้วางกระเบื้องตลอดแนวแล้วตั้ง ตั้งไฟ
ครับ ครับ
ตั้งไฟสปอตไลท์ ไฟดึงแมลงตั้งเป็นเป็นจุด
อ๋อ แล้วก็จุดนี้ก็จะทำเป็นที่นั่งพักผ่อนแล้วก็ชมกบ
อันนี้ก็ เอากระถางดอกไม้มาวาง
วางอีก โอ้แสดงว่าที่นี่ก็กลายเป็นที่ศูนย์เรียนรู้ก็ได้สิงั้นนะ
แสนเรียนรู้
มีเป้าหมายอยากทำไหมตรงนี้
โอกาสต่อไปนะผม บอกไว้ก่อนว่า ผมตั้งความหวังไว้ผมจะผลิตยา เพราะผมเป็นหมอแผนไทย
อ๋อเป็นแผนไทย
มีองค์ความรู้เรื่องแผนไทย
ครับ
มีใบประกอบโรค
ครับ
พร้อมเรียบร้อย แล้วจะ ผลิต ตำรับของตัวเอง
อื
นั่นคือ
ม
ตำรับยา น้ำมันกัญชา
อือฮึ
เคยเคยดูคลิปของอาจารย์เดชา
เดชาอ่า
สิริพัฒน์
อ่า ใช่ใช่
ผมว่าจะไปอบรมการสกัดกัญชาแล้วเอาข้อมูลจากท่านอยู่
อ่าฮะ
จะมาขยาย ต่อยอด เป็นคนที่สองในประเทศไทยที่ผลิตยาแจก
ครับ
เริ่มต้นจากตำบลนี้ก่อน
อือฮึ
ยี่สิบหมู่บ้านเนี่ย
อือฮึ
เอาหมู่บ้านละห้าสิบคนคัดให้ให้อสมในหมู่บ้านคัดมาเลย
อืม
ผู้ผู้ป่วยเรื้อรัง
อือฮึ
มารับยา
อืม
ที่นี่
ครับ
ต่อไป ถ้าเป็นไปตามที่หวังนั้น ในตำบลนี้ต้องรู้จักหมอสังวรแน่นอน
หมอสังวร
หมอสังวรหมอวรก็จะขึ้นป้าย หมอวอนฟาร์ม ต่อไปนะ ถ้าถ้าเข้าสมบูรณ์ ทำรูปแบบของฟาร์มสมบูรณ์แล้วก็จะขึ้นป้าย
ครับ
หมอวอนฟาร์ม
อือฮึ
จำหน่ายกบเนื้อ
อือฮึ
ลูกฮวก
อือฮึ
ลูกกบ
อืมแล้วผักสวนครัวอีก
อ่าพืชผักสวนครัว
อืมแล้วบังกัญชาอีก
ครบ แล้วแจกยาด้วย
ครับ
รับยาด้วย อาจารย์เดชานี่คนป่วยของนั่นนี่สามสี่หมื่นคนนะ
ก็ถือว่า ใช่ ใช่มะเร็งมะเร็งนี่หายังมีเลย
โอ้ยดึงดึงขึ้นมาจากนอนติดเตียงก็มี
ใช่ใช่จากเดินไม่ได้
ใช่ อันนี้ขึ้นอยู่กับ เวรกรรมของแต่ละคน
อือฮึ
บุญบุญของแต่ละคน
ครับ
แต่ชีวิตมันสัจธรรมมันต้องตาย
อือฮึ
ถึงเวลามันต้องตายอยู่แล้วใช่ไหม
จะตายแบบไหนเท่านั้นเองตายช้าตายเร็ว
<laughs> จะตายช้าตายเร็วนี่ <laughs> ตายแน่
แต่ตายแน่ๆ ตายแน่ๆแต่ก่อนตายทำไงให้กับแผ่นดินทำไงให้กับประโยชน์กับส่วนรวมใช่ไหม
ๆอ่าใช่ จะ จะจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวม ทำตัวให้ มีคนงามความดีให้คนนับถือ
ไม่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องไปเข้าวัดเข้าวา
อ่าอยู่อย่างนี้ก็ภาวนาได้แล้ว
<laughs>
ผม ผม ฟัง
อืม
อาจารย์ใน คึกฤทธิ์ทุกวันเลยนะ
อืม
ก่อนนอนนี่ผมเปิดเลย
ฟังแล้วก็ทำสมาธิทำจิตใจให้สงบแล้วก็
ก็อยู่อยู่กับปัจจุบัน
อ่าฮะ
ลมหายใจเข้าออกนี่ก็
อ่าฮะ ก็นอนหลับสบายไม่เครียด้
โอ ย
ไม่ต้องเครียดเรื่อง
ฝันก็ฝันสบายแต่แต่ผมเป็นคนฝันยาก
อ่าฮะ
<laughs> นอนหลับสบาย
<laughs> แสดงบุญบุญเยอะ
<laughs> นอนหลับสบาย
อ้าวอ้าวโอเคก็รบกวนแค่นี้ครับผมนี่ก็ โอ้มาอยู่นี่ครับเสียงนกเสียงกา
ธรรมชาติ
เห็นแล้ว อิจฉานะฮะสำหรับใครที่อยากจะอยู่แบบเรียบง่ายแบบนี้ก็ อันนี้บ้านอะไรนะฮะ
บ้านวังกกเดือคุ้มกกโก
บ้านกกเดือคุ้มกุกโก
คุ้มกกโก บ้านวังกกเดือ
ถามหาชื่ออาจารย์อะไรนะฮะ
ต่อไปก็จะขึ้นป้าย หมอวอนฟาร์ม
หมอวอนฟาร์ม เป็นหมอสมุนไพรนะฮะ
ชื่อเต็มสังวร
ชื่อเต็มที่สังวร นะฮะ
สังวรอ่อนมีคุณ
สังวรอ่อนมีคุณนะฮะลองถามชาวบ้านดูนะครับ เพราะท่านไม่มีเฟซไม่มี อะไร ต้องถามใช้ความพิเศษนิดนึง
ปีปีหน้านี้ผมมีแผนว่าถ้าเพาะลูกกบเองได้นะผมไปคุยกับอบต
อ่าฮะ
ให้อบตตั้งงบส่งเสริมอาชีพชาวบ้านในตำบลนี้ยี่สิบหมู่บ้าน
อืม อ๋อ
ให้อบตตั้งงบเป็นลูกกบ
ครับแจกจ่ายชาวบ้าน
แจกจ่ายชาวบ้านใครต้องการเลี้ยงก็
ให้มี
ลงทะเบียน
อ่ามา
ว่าต้องการอะไร
มารับไป
ตั้งงบไว้ว่าครอบครัว หมู่บ้านนี้กี่ครอบครัว
ครับ
ให้อบตตั้งตั้งตั้งกำหนด
อืม เอาให้ชาวบ้านไปต่อยอด
หลักเกณฑ์ไว้
เอาไม่ใช่เอาไปกินนะให้ไปเลี้ยง
ให้ เอาไปเลี้ยง
ไม่ใช่ไปกินแล้วก็จบ
เป็นเป็นอาชีพ
อือฮึ
เป็นอาชีพได้แต่พันลูกกบนี่อบตเป็นทุนให้ จะแจกให้อย่างนี้นะ
อืม ครับ ครับ
คิดไว้ว่าจะเข้าจำ เขาจะโอเคมองเห็นประโยชน์
ครับ
ฐานเสียงเขาหรือเปล่า
ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไร อะไรนะครับ พระราชาให้ปลาให้เบ็ดอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ คือให้ให้ปลาไปก็จบให้เบ็ดมันก็คือ
เขาเรียกว่าจะ ใช่ ให้เบ็ดไป ตก ตกเบ็ดไป
ใช่ใช่ใช่
หากินได้ตลอด
อืม ใช่ ก็จะประมาณนั้น
อ่า แต่ถ้าแต่ถ้าผู้บริหาร มีวิสัยทัศน์ก็เขาจะ สร้างฐานตรงนี้ได้
ไม่ใช่ว่าแจกเงินให้เขาไปซื้อกิน
อ้าว
ผิดเลยนั่นน่ะ
ใช่อ่า
แทนที่จะเอาอุปกรณ์หากินไปให้เขาไปทำหากินใช่ไหม
อ่า
นี่เอาเงินไปแจก
อืม
สุดท้ายเขาจะสัวหมด
อันนี้
<laughs>
ว่ากำหนดเลยครอบครัวละหนึ่งพันตัวเหรออ่าก็กำหนดไป
อืม
หมู่บ้านนี้สองครอบครัวหรือสามครอบครัวก็กำหนดไป
แต่ต้อง อ่า แต่ต้องไปต่อยอดไปเราก็ว่ากันไปอ่าฮะใครจะขยายพันธุ์ก็ว่าไป
อ่าก็ไปเลี้ยง อ่า
อ้าวอ้าวได้ความรู้มากมายครับวันนี้ โอเค ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ ติดตามคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตดูอีกทีนึงว่าความคืบหน้าตรงนี้
ติดตามผล
ติดตามผลงานอีกปีหน้าครับ หนึ่งไร่กับ กบหลากหลายหมื่นตัวอยู่บริเวณนี้นะฮะเลี้ยงแบบธรรมชาติ
กะเอาลงปีละสามหมื่นตัว
ปีละสามหมื่นตัว
อ่าขายทั้งปี
อ่าฮะ
<laughs>
อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ